สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมัดใจแฟนให้มองแต่คุณคนเดียวนะครับผู้หญิงเราเมื่อถูกใจใครสักคนก็ย่อมอยากให้เขาหันมามองเราแค่คนเดียวเป็นเรื่องธรรมดาเพราะไม่ว่าใครก็อยากเป็นคนสำคัญที่สุดของคนที่ตัวเองรักทั้งนั้นนะครับนอกจากนี้เรายังอยากให้เขารู้สึกดีมีความสุขและสบายใจในเวลาที่อยู่กับเราเหมือนกับที่เรารู้สึกดีอีกด้วยอย่างไรก็ตามบางครั้งเราอาจจะเผลอทำร้ายความรู้สึกของเขาหรือทำให้เขาอึดอัดใจโดยไม่รู้ตัวจากพฤติกรรมที่ไม่ได้ตั้งใจของเราเองวันนี้นะครับเราเลยนำเอาวิธีดีๆเพื่อเป็นคนรักที่แสนดีให้แฟนรักและประทับใจในตัวคุณมาฝากลองมาฟังกันดูเลยนะครับใน 5 เคล็ดลับวิธีมัดใจแฟนให้มองแต่คุณคนเดียวมาเริ่มกันเลยนะครับ 1. แสดงความใส่ใจให้มากคุณเองก็ชอบให้เขาดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมคนรักของคุณเองก็ต้องการความรักเอาใจใส่เหมือนกับคุณนั่นแหละเพราะถึงแม้ว่าเขาจะแสดงท่าทางเข้มแข็งเหมือนไม่ใส่ใจแค่ไหนสุดท้ายแล้วผู้ชายเองก็รู้สึกดีเวลาที่มีคนมาคอยแสดงความห่วงใยให้รู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญไม่ต่างจากผู้หญิงนักหรอกเพราะฉะนั้นคราวหน้าที่คุยกันก็อย่ามัวแต่พูดถึงเรื่องของตัวเองถามถึงชีวิตประจำวันของเขาบ้างนอกจากนี้เวลาที่เขาเจ็บป่วยก็อย่าลืมดูแลเขาให้ดีๆล่ะครับ 2. ทำตัวให้ดูดีตลอดเวลาเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่จะใส่ใจรูปร่างหน้าตาของผู้หญิงเหมือนกับที่เราชอบมองผู้ชายหน้าตาดีนั่นแหละดังนั้นควรดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอหาครีมบำรุงมาทาหัดแต่งตัวเสียบ้างนอกจากจะช่วยให้เขาสนใจคุณมากขึ้นแล้วยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้คุณรู้สึกดูดีในทุกๆวันอีกด้วยนะครับ 3. ทำให้เขามีความสุขในทุกๆวันไม่มีอะไรจำเป็นไปกว่าความสุขเพราะถ้าหากทนคบกันไปโดยไม่มีความสุขการอยู่ด้วยกันก็จะเป็นเพียงการทรมานความรู้สึกของกันและกันเสียเปล่าๆดังนั้นพยายามเลี่ยงการสร้างความเครียดหรือความกดดันให้กับเขาด้วยปัญหาส่วนตัวของคุณและไม่เหวี่ยงวีนเอาแต่ใจโดยไม่จำเป็นให้เกียรติเขาอย่าทำให้เขารู้สึกเสียหน้าด้วยการว่าเขาเสียหายต่อหน้าคนอื่นเด็ดขาดนะครับ 4. ไม่จำเป็นต้องทำตัวติดกันตลอดเวลาคุณต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหาใครสักคนโดยที่ไม่ให้สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปใช้ชีวิตให้เป็นปกติมากที่สุดออกไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนของคุณบ่อยๆหรือออกไปกินข้าวกับครอบครัวอย่างที่คุณเคยทำไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนโปรแกรมวันหยุดของคุณเพื่อที่จะได้ออกไปเที่ยวกับเขาตลอดเวลาการทำแบบนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความไว้วางใจและรู้สึกว่าคุณเป็นภาระที่ต้องคอยรับผิดชอบดูแลเสียเปล่าให้เขาได้มีเวลาสนุกกับเพื่อนๆตามลำพังบ้างจะได้ไม่ต้องสูญเสียจะได้ไม่ต้องรู้สึกกดดันจนทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายและคุณเองก็จะได้มีอิสระในชีวิตบ้างเช่นกัน 5. อยู่เคียงข้างในเวลาที่เขาท้อแท้ผู้ชายทุกคนก็ต่างเคยรู้สึกหดหู่สิ้นหวังกันมาแล้วทั้งนั้นแต่เพราะถูกเลี้ยงดูมาให้ไม่แสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นจึงเป็นการยากสำหรับการระบายความในใจออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ดังนั้นคุณควรทำตัวเป็นผู้หญิงใจกว้างเข้าอกเข้าใจเขาให้มากเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจที่จะเล่าเรื่องแย่ๆที่เจอมาให้คุณฟังอย่าไปเร่งรัดให้เขาพูดในเวลาที่เขายังไม่พร้อมและซ้ำเติมความผิดพลาดของเขาแค่ทำให้เขามั่นใจว่าคุณจะอยู่เคียงข้างในเวลาที่เขายากลำบากแค่นี้ก็จะช่วยให้เขารู้สึกดีมากขึ้นแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับเมื่อฟังเสร็จแล้วอย่าลืมนำวิธีดีๆที่ Nakashima Mark Channel ออกมาฝากกันในวันนี้นะครับเพื่อทำให้แฟนรัก และใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ